ผมตามไปเกตนะครับ
เดี๋ยว quest นี่คือ quest อะไรครับ quest นี่คือ quest อะไร
อันนี้คือ quest
หาเด็ก
ท้าเด็กประถมงัดข้อนะครับผม quest ใหม่ได้ถูก challenge แล้ว Let's go ตามมาครับ อันนี้ก็คือ สัตว์อัญเชิญของผมนะครับ เข้ามาแล้ว
น้องไปแล้ว
รอดิ พี่ให้น้องงัดข้อ
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสอง
เฮ้ย เฮ้ย
หนึ่งเริ่มได้
ไอ้เหี้ยงัดข้อกับเด็กไอ้สัตว์เฮ้ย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 
เฮ้ย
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 น้องมีเคล็ดลับยังไงครับข้อชนะพี่ครับ
ไม่มีเลย
อ๋อ
โอเคเดี๋ยว
ไอ้ แพ้เด็กประถมแพ้เด็กประถม
ไม่นะ สัตว์ความมอนของกู ไม่
เมื่อกี้ผมเอาแอร์สุดแล้วนะครับผมสู้เขาไม่ได้เลยครับพี่ครับ ผมสู้เขาไม่ได้เลยพี่
เอาครับน้องยีนในคลิปที่แล้วนะครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรพูดเกี่ยวกับที่นี่ไหมครับ
ก็โรงเรียนนี้นะครับ เป็น อ๋อเขาเกริ่นกัน ความย้อนแย้งเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงเรียนนี้
ครับเดี๋ยวผมส่งให้พาราดาคาทาวุทูครับ
เฮ้ย อย่า
เขาไม่มีอะไรเขาเป็นเด็กโคราชแล้ว
เออ เออว่ะ
ท้าคนต่อไปไหมครับท้าคนต่อไป
ครับเราจะไปหาผู้ challenger คนใหม่นะครับ
อ้าวน้องสนใจงัดข้อกับพี่เขาไหมครับ
คนนี้ครับ
อ่า
เอาละ3 2 1 let's go หาเห็นมันงัดข้อดิ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย เอาอีกคนเหรอ
เอามาเด็กไอ้ตาม 3 2 1เอาเลย ไปไปไป
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่ยอมแล้วครับผมไม่ยอมแล้ว
โอ้3 2ไป
เฮ้ย
แพ้แล้วพี่แพ้เด็กแล้ว
น้องลงนะน้องลงนะ
สุดยอดเลยน้องเก่งมากสุดยอด เยี่ยม
เมื่อกี้ โอ้ไม่น่าเลย
ตัดที่กูตัดมอนมาเป็นประโยชน์มาก
วันนี้เราจะปิดกล้อง วันนี้เราจะมาแค่นี้ครับผมขอทำการปิดกล้องครับผม